ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันดรบรินดาจางขจรศักดิ์นะคะก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะคะของ แพลตฟอร์ม Tai-Thai Times นะคะซึ่งจะเป็น digital media นะคะเป็นสื่อ media ที่เรามา เผยแพร่นะคะข่าวสารนะคะของทั้งประเทศไทยและประเทศไต้หวันค่ะซึ่งนะคะแพลตฟอร์มอันนี้นะคะสามารถที่จะเปิดใน เอ พี พี ในแอปนะคะมือถือของเราได้ทุกวันเราจะมีข่าวนะคะประมาณวันละแปดสิบ บทความนะคะที่มานำเสนอนะคะก็จะมีทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจเทคโนโลยีการศึกษาแล้วก็ชิมท่องเที่ยวนะคะไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นการสื่อข่าวให้กับ ชุมชนคนไต้หวันนะคะที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับบุคคลสำคัญ ของประเทศไทยและไต้หวันนะคะรวมทั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและไต้หวันนะคะมาให้กับผู้ชมนะคะได้เกิดความเข้าใจนะคะเพื่อ เอ่อเกิดความร่วมมือนะคะเกิดความสัมพันธ์แล้วก็มิตรไมตรีอันดีงามนะคะระหว่างทั้งสองประเทศนะคะ
แล้วสิ่งที่คาดหวัง
สิ่งที่คาดหวังนะคะเราก็หวังว่านะคะจะได้รับการ ได้รับการต้อนรับนะคะจาก ผู้ชมทั่วๆไปนะคะแล้วก็ หวังว่านะคะในอนาคต แพลตฟอร์มของเรานี้ก็สามารถที่จะสื่อสารได้ทั้งสองภาษาซึ่งคำว่าภาษานะคะในตอนนี้เราก็คือได้ทำเป็นภาษาจีนจีนกลางนะคะตัวเต็มค่ะซึ่งจะสื่อถึงตัวหนังสือจีนกลางซึ่ง สื่อถึงปรัชญาสื่อถึงวัฒนธรรมที่แฝงอยู่ในตัวหนังสือทุกๆคำนะคะซึ่งทุกๆคำของเราก็เป็นตัวหนังสือตัวเต็มและทุกๆประโยคของเราก็จะเป็นความจริงใจจากพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญชวนหน่อยครับเชิญชวน
เชิญชวนเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะก็เข้ามาสแกน คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็เข้ามา subscribe นะคะกับแพลตฟอร์มของเรานะคะฟรีนะคะซึ่งในอนาคตนะคะเราก็จะได้รับข่าวสารทุกวันนะคะวันละสองครั้งช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะแล้วก็เราก็จะมีข่าวสารนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นเสวนาฟอรัมต่างๆนะคะหรือว่าการออกข่าวพิเศษนะคะจะเป็นฉบับพิเศษนะคะซึ่งจะมีเอ่อเอ่อ hard copy นะคะคือมีตัวหนังสือพิมพ์ให้อ่านจริงๆนะคะ เอ่อปีละสองสามครั้งนะคะก็ก็หวังว่าจะได้รับการต้อนรับแล้วก็ยอมรับจากทุกๆฝ่ายนะคะขอบพระคุณค่ะ